HR มีหน้าที่อะไรบ้างเหรอคะ
ดูแลพนักงานทั้งหมดในบริษัทอะค่ะความเรียบร้อย การทำงานสวัสดิการต่างๆของพนักงานค่ะ
มีพนักงานคนไหนดื้อๆไหมคะทำยังไงได้บ้างคะ
ก็มีนะคะดื้อส่วนมากเราก็จะพูดคุยค่ะพูดคุยแล้วก็ทำความเข้าใจกับน้องค่ะซึ่งเขาไม่ได้ดื้อด้วยแบบมากมายอะไรนะคะดื้อแบบไม่ใช่ว่าแก้ปัญหาไม่ได้เลยถ้าเราพูดคุยกับเขาทำความเข้าใจกับเขาก็ปัญหามันก็จะผ่านไปค่ะคิดว่าเราอะ HR เลยอะต้องช่วยเหลือพนักงานทุกเรื่องเลยอะค่ะ
แล้วก็มีอะไรที่แบบเป็นจุดพีคๆไหมคะ
พีคที่สุดก็คือพนักงานพม่าค่ะก็คือไม่สบายตั้งแต่วันอาทิตย์แต่ไม่ได้ไปหาหมออะไรเงี้ยค่ะก็คือเขาก็เหมือนว่าพอวันจันทร์มาทำงานก็จะบอกว่าเป็นไข้ตั้งแต่วันอาทิตย์ละอะไรเงี้ยเราก็ต้องขับรถพาไปหาหมอไปโรงพยาบาล
เราก็ดูแลเต็มที่เลยนะคะ
ใช่ ก็คือต้องพาไป
ไปเองเลย
ใช่ใช่ค่ะก็หลายเคสแล้วค่ะซึ่งเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นเลยพนักงานทุกคนเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นน้องเป็นลูกเป็นครอบครัวของเราอะไรเงี้ยค่ะ
หน้าที่เยอะเหมือนกันนะคะแบบดูแลคนเพราะว่าคนจำนวนมากเยอะมาก
ใช่ค่ะใช่ คือทุกคนก็ต่างความคิดต่างนิสัยเราก็ต้องเข้าใจเขาอะค่ะอารมณ์บางทีเราก็มีบ้างนะคะแต่เราก็ต้องเก็บไว้เพราะว่าในหน้าที่ตรงนี้เราไม่สามารถใช้ได้ค่ะ
เคยเครียดหรืออะไรไหมคะแบบเนี้ย
ไม่นะคะเพราะว่าทุกอย่างเรามาอยู่ในหน้าที่ตรงนี้เราก็คิดว่าต้องทำให้ดีที่สุดเราต้องแก้ปัญหาให้เขาให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือพนักงานเขาก็หวังพึ่งเราหวังว่า คนที่จะแก้ปัญหาให้เราได้ต้องเป็น HR